คุณโต้งมาออกรายการพี่แหม่มสวัสดีพี่อำพรสวัสดีนะ แล้วก็ มีการพูดคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำประกันชีวิตแล้วก็มีการเหมือนถูกจัดฉากว่าจะฆาตกรฆาตกรรมอะไรก็แล้วแต่ นะครับหลังจากที่ออกรายการไปแล้วช่วงเย็นของวันเดียวกันก็ ทางช่องแปด นะครับทางคุณพุทธอภิวรรณก็ เมย์สวัสดีค่ะ ออกมา บอกเล่าเรื่องราวอีกหนึ่งมุม พี่ วาย พี จี เอส วาย สวัสดีค่ะนะนะคะพี่ จี พี เจ สวัสดีนะคะอ่าขออนุญาตหยุดอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งเพื่อจะสรุปเนาะนะ นะเดี๋ยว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 จะไปไม่ถูกเดี๋ยวพยายามเรียบเรียงนะคะมิ้นขอบคุณมากค่ะแต่อยากได้ที่แบบจุ๊บจุ๊บอะมีจุ๊บจุ๊บอะพี่อ้อยใจสวัสดี เจมิ้นบอกว่าจุ๊บจุ๊บคืออะไรวะคือ เดี๋ยวจะเล่าก่อนหน้านี้ก่อนเพื่อเป็นการเกริ่น เกริ่นนำให้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่พาสวัสดีค่ะนะ อืม อืมโอเคบอกจุ๊บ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 มาทันที ได้สั่งได้ค่ะไปที่บ้านเขียวค่ะพี่เปิ้ลสวัสดีค่ะไปที่บ้านเขียวเลยพี่เปิ้ลสวัสดีค่ะอ่าพอมีการขยี้กับอีกหนึ่งมุมของคุณอุเนี่ยมาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณตาคุณยายซึ่งผมมั่นใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่หนุ่มน่าจะทำต่อ เพราะเมื่อกี้พี่หนุ่มก็ทิ้งท้ายไว้แล้วว่า พี่น้องสวัสดีครับ ทิ้งท้ายเอาไว้แล้วว่า ต้องทำเรื่องคุณตาคุณยายเพราะตอนนี้คุณตาคุณยายไม่มีที่แล้ว คุณตาคุณยายเนี่ยมีการให้ยืมที่ดินที่นากับสองผัวเมียคู่นี้ นะครับเพื่อจะไปทำเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งอะไรสักอย่างนึงแหละนะครับ นะซึ่งขยี้มาทุกวันนี่แหละนะครับมันก็เลยเกิดเรื่องราวในวันนี้ในการเอาคุณวัชรีเนี่ยนะครับซึ่งเป็นญาติเนี่ย มาออกรายการ นะ ซึ่งก็ต้องเรียนตรงๆพี่ไข่นุ้ยสวัสดีครับเรียนตรงๆนะครับว่า ในกระบวนการของศาลเนี่ยเขาจะดูจากเอกสาร อย่างที่คุณอุบอกว่าเป็นการโอนให้คุณอุเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยในปีห้า หกห้าและหกหกเนี่ย นะ สิบเก้าล้านบาท นะ เป็นการที่ เอาเงินตรงนี้มาให้โบรกเกอร์ คำถามง่ายมากเลย ถ้าวันนี้ วัชรีเนี่ย ไม่เชื่อใจในตัวของอุมาก่อน หรือไม่ให้โอกาสอุเขาโอนให้โบรกเกอร์ตรงเลยไม่ดีกว่าเหรอ เอาแค่เนี้ยอันแรกเลยนะ อันนี้ไขไปทีละเปาะนะไขไปทีละเปาะ ก่อนหน้าที่ อุกับโต้งจะเจอวัชรี นะ ก็มีการทำ นะ เขาเรียกว่าการกระทำผิดมาก่อนล่วงหน้าละ ก็คือการปลอมแปลงเอกสารทางราชการนั่นคือโฉนดที่ดิน ซึ่งอันนี้แม่งโคตรน่ากลัวเลย รวยเบอร์ไหนก็เขาน่าจะเป็นคนที่รับเหมาตกแต่งภายใน แบบค่อนข้างที่จะใหญ่ประมาณนึงเลยนะ ถ้ามีเงินได้ขนาดนี้ นะ การปลอมแปลงเอกสารทางราชการโฉนดที่ดินเนี่ยแม่งโคตรเสี่ยงเลยนะพี่ เพราะสามารถจะนำไปให้นายทุน ตัดสินใจในการที่ อ่าจะรับ แต่ที่มันจะรับได้เนี่ยคำถามคือมันจะต้องมี เจ้าหน้าที่ของทางกรมที่ดินเนี่ยรู้เห็นเป็นใจด้วยนะ ฉะนั้นไอ้เรื่องคดีเนี่ยมันแปลกมาก ทำไม อุถึงรับจบคนเดียว อันนี้แปลก และที่มันแปลกหนักกว่าเดิมคือตอนที่อุมาเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา อุไม่ได้บอกว่าอุ ติดคุกในคดี ปลอมแปลงเอกสารโฉนดนะ เขาบอกว่าเขาติดคุกในเรื่องของการทำเงินกู้ใช่ไหม ถ้าเดียจำไม่ผิดนะ ถ้าเดียจำไม่ผิดนะ แล้วก็ไม่ได้เห็นจากภาษากาย แต่เห็นจากภาษาของการพูด จะมีการพยายามแทรก พูดตลอดเวลา เหมือนจะพยายามกลบเกลื่อนแล้วก็จะพยายามอธิบายให้พี่หนุ่มฟังว่าสิ่งที่พี่หนุ่มกำลังฟัง วัชรีอยู่เนี่ยไม่จริง ซึ่งโดยปกติเนี่ย คนที่จะพูดความจริงมันจะนิ่งเว้ย มันจะปล่อยให้คนที่กำลังร้อนตัวพูดนะ ซึ่งกลายเป็นว่าวัชรีเนี่ยนิ่ง แต่อุอะ ร้อนตัวนะถ้าผมตั้งข้อสังเกตนะเอาแบบนี้ก่อนนะ ผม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 ก็จะพยายามที่ จะไล่เรียงแต่ละอย่างเดี๋ยวทุกคนดูแล้วเดี๋ยวทุกคนจะงงว่าเฮ้ยคืออะไร นะ ผมรู้สึกว่า อุไม่ได้ฟังคำถาม ของพี่หนุ่ม อุเตรียมตัว มาแก้ตัว แก้ต่างในสิ่งที่วัชรีพูดเท่านั้นนะ ฉะนั้นไอ้ตัวสลิป เขาจะถามเลย มีค่ะมีค่ะนู่นนี่นั่น แต่คำถามคืออะไรป่ะ เขาไม่ได้ฟังอะ ว่ามันพศอะไรจนเขามาถามตอนหลังอะ โทษทีนะคะพศอะไร อันนี้แม่งโคตรแปลกเลย ใช่บอกพี่หนุ่มไม่หมด มองในมุมเขา เพราะวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าอุบอกว่า อุเนี่ยติดคุกในคดีปลอมแปลงโฉนดเนี่ยเกมเปลี่ยนเลยนะ เกมเปลี่ยนเลย ฉะนั้นคนที่เริ่มโกหก ผมคงไม่ต้องบอกนะ เข้าใจป่ะ ผมคงไม่ต้องบอกนะว่าคนที่เริ่มโกหกคนแรกคือใคร ผมว่าตอนนี้สองร้อยกว่าคนคงเดาออก อุเป็นคนเริ่มต้น ให้ ทุกคนเข้าใจว่า เขา ติดคุก เพราะเขาทำเกี่ยวกับเรื่องออกเงินกู้ เขาปกปิดความผิดในอดีตของเขา ให้ เขารู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนโดนกระทำ ผมอะนะ รอเลยอะ ตอนที่เขาบอกว่าเขามีภาพกับคลิป เอกสารเกี่ยวกับเรื่องของ การรักษาตัวที่อยู่ในกระเป๋าของวัชรี ผมอยากเห็น ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือ เป็นภาพกระเป๋ากับสมุดบัญชี ซึ่งเป็นสมุดบัญชีที่ กูก็ไม่รู้ว่าไอ้บัญชีเนี้ยเป็นบัญชีของคนชื่อโต้งหรือเปล่า เข้าใจเดี๋ยวพูดป่ะ มันเขาเรียกมันไม่ได้เคลียร์ มันไม่ได้เคลียร์เกี่ยวกับเรื่องของหลักฐานน่ะ ซึ่งศาลท่านเองเห็นท่านก็ไม่รู้นะสมุดบัญชีใครอยู่ดีก็บอกเป็นสมุดบัญชีของโต้ง ก็มันเห็นแค่ขอบอ่ะ คุณจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ ถูกไหม อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ตลกมาก แต่ถามเดียนะ ถ้ามึงยังปลอมแปลงโฉนดที่ดินได้ ไฟไหม้ครับไฟไหม้ใช่ เอ่อ ไม่ยังไม่ทราบเรื่องเลยครับพี่ ถ้ามึงปลอมแปลงโฉนดที่ดินได้การปลอมแปลงเกี่ยวกับเอกสารทางโรงพยาบาลนี่แม่งโคตรกระจอกเลยนะ <laughs> ไม่รู้นะ คิดเองคิดเอง โฉนดที่ดินมึงยังปลอมแปลงได้อะ และเอกสาร ทางโรงพยาบาลมันก็ง่ายไปหรอวะ ไม่รู้นะ ผมคิดไปเองหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ อย่างแล้วพี่ปทุมมารายงานตัวนะคะ เข้าใจป่ะ นะ รอตายายมาจากโหนใช่ไหมผมเคยฟังสัมภาษณ์ตายายละ ในช่องแปดครับเดี๋ยวเดี๋ยวเคยฟังแล้วแล้วเดี๋ยวก็รู้สึกว่าสงสารแกเนาะ แกก็สงสารในสองผัวเมียนี่แหละ นะแต่ที่รู้มาคือไม่ได้เฉพาะตายายมันมีอีกประมาณสี่เคสอะ กูเห็นแล้ว สบายดีละมึงพี่มะนาวเปรี้ยวจี๊ดสวัสดีครับนะแต่ผมก็เชื่อว่าอันนี้ก็คงไม่ใช่ความผิดของต้นอ้อหรอกนะเพราะว่าต้นอ้อเนี่ยเขาก็รับเรื่องแล้วก็ แทงเรื่องมาเขาคงไม่ได้อ่า เจาะลึกไปถึงอดีตแต่เขาแทงเรื่องมาในลักษณะของการที่มีการโดนหลอกแล้วก็มีการแอบอ้างในการทำประกันชีวิตอ่ะอันนี้ก็ต้องให้ ให้ความเป็นธรรมต้นอ้อนะเขามาแค่ในช็อตช็อตที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ทำเอกสารประกันชีวิต แล้วก็ มีเรื่องราวเกี่ยวกับของการที่อาจจะมีการ เขาเรียกอะไรอ่ะ สมอ้างว่ามีการ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตเออต้องบอกแบบนี้นะ อย่าว่าแต่ต้นอ้อเลยเขาบอกต้นอ้อไม่หมดเลยเขายังบอกพี่หนุ่มไม่หมดเลย <laughs> เขายังบอกว่าเขาติดคุกเพราะเงินกู้เลยเขาไม่ได้บอกว่าเขาติดคุกเพราะว่าเขาปลอมแปลงเอกสารเนี่ย ใช่ไหม ฉะนั้นคือ ถ้าให้ตอนนี้ ผมคิดนะ ผมคิดไปเองหรือเปล่าผมไม่รู้นะ อาจจะคิด คิดว่าตัวเอง น่าจะมีความมั่นใจอยู่ประมาณหนึ่งว่า ในคดีเนี้ย คนที่น่ากลัวก็คือ อุกับโต้ง เขาเขาเข้าใจเดียพูดไหมครับเดียคิดว่าแบบ เพราะวันนี้วัชรีมาเนี่ย เขามาพร้อมเอกสารหลักฐานนะ เขาพูดเขาก็ถูกนะเขาเออเขาตั้งใจที่ จะวางแผน อ่าตุยโต้งจริง ทำไมเขายัง ให้เงินไปเรียนเขายังโอนเงินให้ เหมือนคนชื่อวัชรีเนี่ยจะพยายามทำอะไรก็ได้อะให้อุกับโต้งเนี่ยมีเงิน เข้ามาเลี้ยงดูครอบครัว เขาจะเดี๋ยวพูดป่ะ เข้าใจป่ะแต่เด็กก็เชื่อว่าครอบครัวเนี้ยมันก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันขาวๆหรอกมันก็คงทำอะไรเทาๆกันมาตลอดแหละ แต่อยู่ที่ใครแม่งจะแบบ ใครจะเลวกว่ากันไอ้เหี้ยต้องต้องบอกแบบนี้นะว่าใครแม่งจะเจ๋งกว่ากันน่ะเข้าใจป่ะ คือแต่ละคนน่ะ มันก็มีเหลี่ยมในเหลี่ยมของมันน่ะ นะ มีเหลี่ยมในเหลี่ยมอ่ะเออดูดูมันแบบ แต่ไอคนที่มัน ฉลาดกว่าก็คือไอ้วัชรีที่มันมีเอกสารน่ะ ผมว่าร่วมกันเทาใช่ไหม อ๋อร่วมกันเทาแต่เอาไม่อยู่ <laughs> สวัสดีครับพี่เดีย วันนี้เพิ่งมีโอกาสได้เข้ามาดูไลฟ์สดพี่เดียครั้งแรกยินดีต้อนรับนะ love love นะครับ แสดงรักน้องแล้วช่วยให้อุกับโต้มีรายได้เพื่อมาชดใช้หนี้วัชรีบ้างก็คงจะเป็นแบบนั้นนะนะ รถทัวร์ตกเหวกันหมดเลยผมคือหนึ่งในนั้นผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่อยู่ในรถทัวร์พี่แมนยูเนี่ย นะ ฉะนั้นด้วยบริบทเนี่ย ถ้าถามเดียได้เกิดขึ้นศาลเนี่ย ผมว่าอุกับโต้งแพ้นะ คุยกันไปเรื่องเงินที่สิบล้าน คือด้วยตัวเงินที่ถูกโอนเข้าไปอ่ะมันมันเกินอยู่แล้วแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอุถึงคิดว่า เงินที่ติดจริงสิบกว่าล้าน วันนี้รถทัวร์ไฟเลี้ยวขาดนะอันนี้ไม่เข้าใจนะแล้วก็ พยายาม พยายามฟังในสิ่งที่อุพูด พยายามเรียบเรียงในสิ่งที่ วัชรีพูดนะ ซึ่งพอฟังแล้วเนี่ย ตัวของวัชรีเนี่ย เขาพูด แล้วก็แนบหลักฐาน มันซึ่งเป็นหลักฐานที่มันชัดเจนด้วยนะแต่พออุพูดเนี่ย พอหลักฐานที่อุส่งให้กับทีมงาน มันไม่ชัดอ่ะ เข้าใจป่ะมันไม่ชัดอ่ะแล้วก็ ผมจับสังเกตพฤติกรรมของพี่หนุ่ม ในการดำเนินรายการเวลาที่คุยกับอุ พี่หนุ่มรู้เลยว่าอุอ่ะไม่ได้พูดความจริง ผมคิดแบบนั้นนะ แกทำรายการ มาเยอะอะนะ แล้วแกก็รู้พฤติกรรมของ คนที่พูดจริงหรือพูดไม่จริง แต่ไม่สะอาดจริงอย่าไปโหนใช่ไหม เข้าใจไหม สังเกตไหมวันนี้คนที่ไม่ยอมพูดเลยคือโต้ง ปล่อยให้อุพูดอยู่คนเดียว ทั้งที่ทั้งทั้งที่นั่งอยู่ด้วยกันนะ นะ อาการพี่หนุ่มออกว่าพูไม่หมดใช่ไหมใช่ครับเพราะพี่หนุ่มมีข้อมูล แกมีข้อมูลเยอะเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าอุกับโต้ง แต่แกไม่เอาขึ้นมาเป็นประเด็น เพราะว่าประเด็นในวันนี้มันเป็นประเด็นของวัชรีที่เขาจะต้องมาพูด ให้ กับทุกคนฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น เข้าใจป่ะแต่ถามเดียนะพี่นิดวดีถ้าถามเดียนะถ้าเดียคิดว่าเดียจะตุยจริงๆนะเดียก็ไม่ให้เงินแล้วนะทำไมผมจะต้องเอาเงินผมให้อ่ะ แล้ว วัชรีต้องทำงานต้องทำโปรเจกต์ขนาดไหนวะ ถึงจะมีเงินให้กับ อุกับโต้งในการลงทุนได้ขนาดเนี้ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบน่ากลัวนะ พี่ในการที่พี่จะช่วยใครสักคนหนึ่งอ่ะโดยการที่พี่แบบอยากจะให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ในการโอนให้ถึงแม้จะมากหรือจะน้อยไม่รู้อ่ะ แต่ในระยะเวลาไม่ถึงปีสิบเก้าล้านพี่ต้องมีตังค์เท่าไหร่วะ เออผมถามพี่แค่เนี้ยพี่ต้องมีเงินเท่าไหร่อ่ะ ขอสักแสนหนึ่งพอ อะไรรถ ให้รถอยู่ดีมาขอแสนหนึ่ง เอาหัวใจไปได้ไหมไม่ให้แสนหนึ่งเอาแต่เอาหัวใจไปได้ไหม รถเอาหัวใจแดกไม่ได้ค่ะพี่เดีย พี่เดียเก็บหัวใจพี่เดียไว้เถอะค่ะ หรือว่าอุไม่อยากใช้หนี้วัชรีก็เลยวางแผนโยนความผิดให้วัชรีเป็นเรื่องประกันอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน เขามีธุรกิจ เออมีธุรกิจนะ แต่ เอาเงินมาลงทุนสิบเก้าล้านแปลว่าคุณจะต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่อ่ะคิดอย่างนี้ก่อน เข้าใจเดี๋ยวพูดป่ะพี่จะต้องมีเงินเป็นร้อยร้อยยังเอาไม่อยู่นะ มีเงินหนึ่งร้อยล้านเนี่ย จะเอามาเทช่วยเหลือคนสิบเก้าล้านกูคิดนะ แต่อ่าแต่ถ้ากูมีพันนะอ่ามีพันน่ะ มีหนึ่งพันน่ะสิบเก้าล้านนี่กระจอกเลย เวลาพี่ไปซื้อของเซเว่นน่ะร้อยหนึ่งพี่ซื้อของสิบเก้าบาทเนี่ย พี่จะรู้เลยว่าโอ้โหกูเหลือเศษแบงค์ยี่สิบสี่ใบเหรียญบาทเหรียญหนึ่งเว้ยแต่ที่พี่เอาแบงค์พันจ่ายไป แบงค์เหลือแบงค์ร้อยสี่ใบแบงค์ห้าร้อย ใบหนึ่ง แบงค์ อ่ายี่สิบสี่ใบความรู้สึกมันไม่เหมือนกันนะ พี่เข้าใจเดี๋ยวป่ะ อันเนี้ย มันก็เป็นเรื่องน่าแปลกนะว่าเขาต้องรับงานขนาดไหนวะ เออมันต้องมีระดับพันนะ เท่าๆผสม เขาคุยกันเป็นหลักล้าน ฉันใช้เดือนละหลักพัน เออก็อย่างพี่หนุ่มอ่ะพี่หนุ่มยังแซวเลยคุณต้องรวยมากนะที่พี่หนุ่มแซวอ่ะผมก็นึกในใจเออมึงต้องรวยมากนะ มึงกล้าพูดว่ามีคนโกงมึงซึ่งเป็นญาติมึงเจ็ดสิบล้าน พูดแบบ แล้วก็บอกว่าเนี่ย ทำให้ครอบครัวเขาพัง กูกูว่า มันมันขัดแย้งมันมันขัดแย้งกันยังไงไม่รู้อ่ะ คนเราถ้ามันจะช่วยญาติจริงๆช่วยสี่ห้าล้านแล้วมันรู้ว่าไปไม่รอดมันไม่มีใครมาถมหรอก เออมันพูดเหมือนเจ็ดสิบบาทอะนะ ตลกเหมือนกันนะพอเราฟังแล้วก็แบบมันเหมือนค้านตัวเรา ค้านความรู้สึกที่เวลาเขาพูดเขาอธิบายว่าเนี่ยครอบครัวเขาต้องพังพินาศ ผมว่าไม่น่าจริงนะพังพินาศ นะเออมันมันพูดแบบ ล้านเดียวก็บ้านแตกโอ้กูแตกตั้งแต่ห้าหมื่นแล้ว ไอ้เจลาลาห้าหมื่นกูก็แตกแล้วล่ะตัวแตกเลยอะ สุดท้ายใครต่ออ ผมว่าวันนี้คนโดคนคนฟัง หรือดูโหนกระแสก็น่าจะจะพอเข้าใจได้นะ ว่า ใครเป็นคนที่พูดจริง แต่ผมก็ไม่ได้ฟันธงว่า วัชรีพูดจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ เข้าใจป่ะ เขาเนี่ยมันอยู่ที่ใครจะเป็นมิตรมากกว่ากันน่ะ เลเวลของมิตรน่ะแต่ตอนเนี้ยผมให้เลเวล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 ของอุเนี่ย ความเป็นมิตรอ่ะ แต่วัชรีก็ประมาณนี้เหมือนกันน่ะ <laughs> เข้าใจป่ะ กูก็ไม่เชื่อมึงขาวขาวกูไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเขาน่าจะทำอ่ะเนาะ เดี๋ยวว่านะ แล้วสิ่งที่ วัชรีมั่นใจ ว่า อุกับโต้งเอาเงินไปทำอะไรคืออะไรด้วย เขาพูดทันทีเลยว่าเอาไปเล่นการพนัน ทำไมถึงปักใจเชื่อว่าสองผัวเมียคู่นี้เอาไปเล่นการพนัน เอออันนี้มันก็เป็นเรื่องแปลกนะ แล้วคุณคิดว่าเขาไปเล่นการพนันแล้วคุณแม่งยังให้เขาเอาเงินไว้กับตัวนี่นะ เอาเงินผ่านบัญชีเขาเนี่ยนะมันก็แปลกนะ เข้าใจเดี๋ยวพูดป่ะ คุณอย่าเอาเงินน่ะผ่านบัญชีเขาทั้งที่คุณก็มั่นใจว่าเขาเล่นการพนันมันไม่แปลกเหรอวะ สายสุดาสวัสดีค่ะ พวกเรา อะไรเราเป็นพวกผีเห็นผีค่ะพอๆกัน ใครใครเราผีเห็นผีบ้าอะไรฮะอีเจ เขาฝากลงทุนด้วยหรือเปล่า เหมือนเล่นหวยลาวไม่เหรอ ไอ้เหี้ยสิบเก้าประตูฝากด้วยยี่สิบ นะ มีผลประโยชน์ร่วมกันแต่สำคัญวัชรีมีสลิปนะ เป็นเราเอาเงินมาพัฒนาธุรกิจตัวเองดีกว่านะก็มันมีเยอะอะทำไงได้อะจะไม่ยอมใช้เงินเลยจะเอาผิดให้ได้ อะไรของอีเจโรสวะเดี๋ยวก่อน กูอ่านเขาไม่ค่อยจะเห็นนะจะไม่ยอมใช้เงินเลยจะเอาผิดให้ได้คืออะไรวะอีเจโรส บอกฉันมาสิ หมายถึงอะไรบอกฉันมาสิ บางฉันก็โง่ๆแล้วฉันเนี่ยมิตรเจอมิตรใช่ไหมหมายถึง พวกในข่าวค่ะอ๋อ ดูว่าเปิดมาใครมีแผลมากกว่ากันกูว่าพอกันแหละ <laughs> ดูทรงแล้วแม่งไม่ค่อยไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ คือจะไม่ยอมใช้หนี้วัชรีเลย ก็ให้วัชรีผิดอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> มิตรทั้งคู่ใครคือมิตรแท้ ไม่มีหรอกมิตรแท้กูดูแล้วโต๊ะเถื่อนสนามม้า หนังเรื่องเทาตัดเทาเกาจิ้งกำกับ เฮ้อ กูชอบจังเลยเนี่ยกูชอบจังเลย กูชอบคอมเมนต์พวกนี้มันดีว่ะ ผมว่ามันไม่ปกติทั้งคู่ครับ <laughs> วัชรีน่าจะได้เงินมาจากอะไรได้เงินเทามาจากใครคนหนึ่ง ไปกล่าวหาเขาไม่ได้นะอิจิลาลาหานี่เดี๋ยวเขาก็ฟ้องเอา มิตรแท้ประกันภัยค่ะ ชอบเนาะ ชอบอย่างเงี้ยชอบอ่านข้อความแบบเนี้ยมันดี เงินเยอะแยะเอามาจากไหนถ้าไม่ใช่สีเทาอ่ะเขาอาจจะทำธุรกิจก็ได้นะเธอคิดในมุมที่ดี นะฮะอาจจะได้งานเหมาแบบตึกสตงอะไรอย่างเงี้ย นะ มิตรแท้ไม่มีอยู่จริงบอยล่ะ นะพิทัศน์บอกฟอกหรือเปล่า คิดดังไปหน่อยเน็ตบ้านขัดข้องพีรพงษ์ดูไม่ได้ <laughs> อ๋อป่าดูไม่ได้เหรอกูถึงว่าไม่มีใครเคาะหน้าจอให้กูเลย นะ ละครเพชรตะเพชรโหนกระแสมีเหลี่ยมเฉือนเหลี่ยมเขาอาจจะถูกหวยหลายครั้ง พี่ถอดแบตรถทัวร์อ่ะวันนี้ไปไม่ถูกใช่ไหม นะ วันนี้รถทัวร์อาจจะนิ่งๆหน่อยนะเพราะว่ารถทัวร์กำลังงงอยู่ว่า เมื่อวานไม่ได้หัดกูอยู่ฝั่งนี้กูเองก็อยู่ยังอยู่ฝั่งไอ้อุ๊อยู่นะพอตอนเย็น ทางช่องแปดเขาเปิด เรื่องเกี่ยวกับอุ๊กับโต้ง ที่ไปเอาโฉนดของตายาย ตอนนั้นแหละพี่เชื่อป่ะ ผมดูนะ ผมดูย้อนหลังใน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 บ้านแดงเว้ย ผมรู้เลยว่า ไอ้คนชื่ออุ๊กับคนชื่อโต้งนี่มันไม่ธรรมดานะเนี่ย มันต้องมีอะไรแล้วล่ะคิดอย่างนี้นะ แล้วพอวันเนี้ย ก็เลยถึงบางอ้อเร็วหน่อย พอฟังแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อกูไม่งงละกูรู้ละกูเข้าใจถูกต้องแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย คนทำธุรกิจจริงๆเขาไม่ใครกล้ายืมเงินขนาดนั้นหรอกก็นั่นสิ พี่คนที่ไม่สามารถให้ยืมเงินได้มากขนาดนี้นะ สี่สิบห้าสิบล้านเนี่ยผมบอกเลย มันจะต้องเป็นเงินที่ได้ return กลับมาไว ในการ พี่ฟังให้ดีนะครับพี่จะให้ใครยืมเงินสี่สิบห้าสิบล้านเนี่ยโดยการทำธุรกิจแค่นี้ พี่จะต้องรู้ว่า พี่จะต้องมี return กลับมา ไว ซึ่งธุรกิจที่มันสามารถจะกลับมา return ไวได้ขนาดนี้ก็คือ เขาเรียกธุรกิจสีเทา ต้องบอกแบบนี้ แต่ผมไม่ได้ว่าเขานะว่าเขาทำหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆว่าถ้าวันนี้กูได้วันหนึ่งจากธุรกิจสีเทาสองล้านกูสามารถโยนให้มึงไว้ได้เลยวันนี้สองล้านเดี๋ยวพรุ่งนี้กูได้สองล้านคืน มันเป็นแบบนี้ ฉะนั้น ผมว่าไก่เห็นนมงูงูเห็นนมไก่เหรอวะเออต้องอย่างเงี้ย ไก่เห็นนมงูงูเห็นนมไก่อ่ะใช่ไหม ต่างคนต่าง กำความมารับไปทั้งคู่ ถ้ามันจะต้องเฮียชิปก็ต้องชิปไปด้วยกันอ่ะเออต้องบอกแบบเนี้ย พี่เชื่อไหมล่ะอ๋อไก่เห็นตีนงูเหรออ้าวแล้วนมมาจากไหนวะ คุณคิดเรื่องอะไรอยู่วะ อ๋อไก่เห็นตีนงูงูเห็นตีนไก่เงี้ยเหรอ อ๋อไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ เชี่ยพลาดแล้วกู กูพลาดแล้ว เป็นการพลาดที่ไม่น่าอภัยด้วยกู <laughs> โอเคหยุดเรื่องงูกับไก่ก่อนหยุดเรื่องงูกับไก่ก่อนกูขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้คิดเรื่องอะไรนะแต่ผมขอโทษ <laughs> แหมกูที่ไม่น่าเลยชิบหาย กูแม่งพลาดครั้งเดียวใส่กูกันยับเลย ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่โอเค แหม นิดเดียว <laughs> กู อ้าวถึงไหนแล้วไอ้เหี้ย อ้าวกูงงแล้วเนี่ย ถึงไหนแล้ววะ สงสัยชุดว่ายน้ำเมื่อวานยังหลุดออกจากจอ ให้อภัยจ้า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 แต่ละมือแต่ละเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อยู่ตั้งสติใหม่ก่อน พี่เดียสังเกตไหม โอ้พูดจาไฟแลบไม่ธรรมดาหรอกนะบอยเป็นคนของคอกม้า เขินแล้วหนึ่ง สร้างเรื่องให้จดจำทุกคน ถึงไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน เสียงอะไรวะเนี่ย <coughs> ถึงไหนแล้วเนี่ย นะ พอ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 จุดเลยลำพงลำพูนเลย นะ มันก็ต้องมีพลาดกันบ้างเนาะ นักรบมันก็ต้องมีบาดแผลเอาวะ เขาคุยเงินหลักสิบล้าน ทางนี้ทำงานแทบตาย ยังหาค่าเทอมให้ลูกไม่ได้เลย <laughs> ตากับยาย งูกับไก่ว้าย งูกับไก่เลยล่ะ ผมได้ค่าแรงสามร้อยบาทเขามีพันล้าน โคราชฝนตกช่ำ บ่อยอ่ะบ่อยอะไรล่ะ กำไร กำไร กำไรมาแล้วจ้ะ กำไรมาแล้วจ้ะ มีแค่สิบแปดอันจ้ะทูเริ่มมีเยอะสิบแปดอันจ้ะ โคตรสวย สวยมาก มาถ้าแท้มันต้องมาแบบนี้เลย โคตรเก่าเลยรุ่นแรกเลยอ่ะเนี่ย มีแค่สิบแปดคนอยู่กันเกือบสี่ร้อยกูโดนด่า อย่าพึ่งเลยดีกว่า <laughs> กูว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่า <laughs> เกือบสี่ร้อยคนมีอยู่สิบแปดอันกูบอกเลยกูโดนด่าแน่เดี๋ยวกูรอคนมันลดลงไปก่อนไม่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  ผมถามเขาละ คือเดี๋ยวจะบอกแบบนี้เว้ย ผมบอกว่าถ้าราคาพันสองอ่ะเดี๋ยวขายให้ไม่ได้หรอก นะ